ญิฮาดการญิฮาดนะความหมายโดยรวมของมันก็คือการต่อสู้เพื่อให้เกิด สิ่งดีๆตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ อะไรก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการเพื่อให้สูงส่งเพื่อให้พระพจนะของอัลลอฮฺตะอาลาสูงส่ง ลิตะกูนะกะลิมะตุลลอฮ์ฮิยัลอุลยา ให้คำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นที่เคารพเป็นที่อะไรนะเขาเรียกสูงส่งโดดเด่นแล้ว มีการปฏิบัติตามมีการใช้แล้วสังคมก็จะเกิดความเสถียรภาพเกิดความสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นด้วยมือ ใครที่เขียนหนังสือเขียนหนังสือใครที่พูดก็พูดบอกด้วยการดะวะห์เหล่านี้อยู่ในความหมายของการญิฮาดทั้งสิ้น และไม่ว่าจะเป็นการญิฮาดด้วยเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาขึ้นต้นด้วยอะไรวะจาฮะดูบิอัมวาลิฮิม ญิฮาดด้วยทรัพย์สิน เห็นไหม มันไม่จำเป็นต้องเป็นญิฮาดนะนี่คืออายะห์ที่บอกอย่างชัดเจนว่าการญิฮาดที่บางที ญิฮาดด้วยทรัพย์สินเนี่ย บางครั้งบางคราว อาจจะหนักกว่าญิฮาดด้วยร่างกาย นะคนบางคนพร้อมที่จะญิฮาดด้วยร่างกายพร้อมที่จะทำร่างกายแต่พอให้ญิฮาดด้วยทรัพย์สิน หดตัว ก็มีเหมือนกัน หรือคนบางคนพร้อมที่จะญิฮาดด้วยทรัพย์สินแต่ ร่างกายพอบอกให้ญิฮาดกับร่างกายไม่เอา ดังนั้นสองอย่างนี้มันเป็นตัวพิสูจน์คนละแบบกัน ญิฮาดด้วยทรัพย์สินก็ต้องมี ลงมือทำร่วมมือกัน นะลงสนามลงพื้นที่ช่วยด้วยร่างกายบางครั้งก็ต้องมีเหมือนกันเป็นการพิสูจน์คนละแบบกัน